ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เรามาอยู่กับผมอีกเอ้ยอยู่กับผมอีกแล้วเลย เออ นั่นแหละ <laughs> ขอลดเสียงแป๊บนึง โอเค วันนี้ผมจะไม่ เอ้ย ผมจะมาเล่นด่านอะไรวะ อ๋อ ด่านแยกจาก Happy New Year นั่นเอง เนี่ย ด่าน ไอ้ด่าน ด่าน เออ ที่ ที่ผมกดไปเมื่อกี้ ที่ผมกดไปเมื่อกี้ อืม ถ้าคือถ้าเล่นด่าน Happy New Year เสร็จอะ มันจะมีให้เล่น ใช่ เดี๋ยวผมก็จะเซตก่อน ด่านนี้มันบังคับด้วยไง บังคับให้ใช้น้อย อืม ให้ใช้แมวอย่างกับจำ จำกัดนะ โอเค แป๊บนึงนะ ผมรู้ว่าด่านนี้ <laughs> มันมีอะไร เพราะฉะนั้นเอาเอ Brainward Cat มานะ อืม แล้วก็ทุกคน เนี่ย ผมมี เอ็กซ์ พี เยอะใช่ไหม ประมาณ สองล้านกว่า จะมาอัพเจ้า Ghost นี่ นี่แหละ ซึ่งจะอัพเลยดีไหมนะ ก็ ผมไม่รู้จะอัพตัวไหนดีนะ แต่เอา อ่า นี่แหละ นี่แหละนะ กลายร่างเป็นอะไร เอ่อ <laughs> เมนิก มา มาเชลเล็ก แคทไม่มี เออ อืม ซึ่งแต่ผมพอ คือถ้าเสียงดูเพลียๆก็แบบนี้นะ คือถ้าเสียงเพลียๆแบบนี้ เพิ่งตื่นนอนครับ <laughs> เพิ่งตื่นนอน เออ เพิ่งตื่นนอน ฉะนั้นทนทนฟังไปแล้วกันนะ อืม ซึ่ง อ่า โอเค อ่ะ พร้อม พร้อม พร้อมแล้วจริงละ พร้อม ผมคิดว่าด่านน่าจะไม่ยากอะ เลเวลหนึ่งเอง อืม แค่เลเวลหนึ่งอาจจะยังไม่ยาก อือหือ อยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ อยู่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ อยู่บ้านแล้วเป็นแบบเนี้ย คิดดู แล้วก็เจอ อื้อหือ ไอ ไอโพหน้า หน้าอะไรวะ อ่า หน้าอะไรเนี่ย เออ หน้า หน้าตามที่คุณเห็นอะไร ซึ่งก็ก็ง่ายๆนะ เล่นไปนิดเดียว ตัวก็เต็มแล้วด้วย อะไรมันจะอุบาทขนาดนี้ โอเคครับ ผ่านด่านแรกใน speed up อืม เนี่ย อัดที่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ อัดที่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ เออ อ่ะเลเวลสองเลย ตอนนี้ผมยังมีแคตามินอยู่นะ คือใช้แคตามิน ซีไงทุกคน อันหนึ่งอะต่อ อันหนึ่งต่อด่านถ้าคุณรอไม่ได้นะ ซึ่งก็น่าจะ step เดิมนั่นแหละ ครั้งนี้ผมว่าเปลี่ยน step ละ ผมจะส่งคุณนิโอไว้ก่อน ไปแทงไปแทง เออ ไปแทง แล้วก็ค่อยส่งบามุดนั่นเอง และโอเค step โคตร step โคตรดีเลยครับ อยู่แล้วอะอยู่แล้ว แล้วได้แคตามินเอ โอเค แล้วก็รีใหม่ปึ้ง เล่นต่อ เลเวลสามแล้ว คือด่านนี้ถ้าถึงเลเวลห้ามันจะสามารถได้อะไรนะ เลเวลห้าได้ Platinum Shard เออ ใช่ Platinum Shard อัดที่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ คืออัดที่บ้านแล้วเป็นแบบนี้ เอ้ย อันนี้ก็มาภาคย้อนหลังเหมือนเดิมนะครับเนี่ย มาภาคย้อนหลังเหมือนเดิม โอเค เรียบร้อยง่ายๆ อืม ง่ายๆมา เอ้ย เลเวลสี่แล้ว โอเค อีกนิดเดียวเท่านั้นเราจะได้ Platinum Shard แล้ว มัน โอเคนะ เออ นั่นแหละนะ เออ นะ <laughs> จะพูดอะไรไม่รู้เลยเนี่ย โอ้โห ถ้ามันมาเหมือนเดิมผมก็เล่นง่ายเนี่ย เพราะก็ใช้ step เดิมไปเรื่อยๆนะอ้าว ส่งบาหมวก เฮ้ย ละเมออีก โอ้โห ละเมอ ละเมอว้าย แต่ แต่ แต่ก็ผ่านอยู่แหละนะ เฮ้ย เกลียดความเสียงไม่ดังของตัวเองจริงๆเลย ฮะ อยากมีห้องอัดเป็นของตัวเองมากเนี่ย โอ้ เนี่ย ผมพูดมาหลายรอบแล้ว อยู่บ้านก็เป็นแบบนี้ อืม อยู่บ้านแล้ว อ่า โอเค ด่าน ด่านที่ห้าแล้ว คือมาครึ่งทางแล้วทุกคน ด่านนี้เราน่าจะได้ไปที่น้ำชาอันหนึ่ง ใช่ แล้วก็ด่านที่เลเวลสิบเราจะได้ rare ticket นั่นเอง แต่ไม่รู้แคตตามีนผมจะพอหรือเปล่า ถ้า ถ้าไม่พอก็รอมันเรื่อยๆนั่นแหละ วันนี้ผมอาจจะเล่นไม่ครบ เล่นไม่ถึงเลเวลสิบนะครับ คือแคตตามีนผมน้อยอะนะ ถ้า ถ้า ถ้าวันนี้มันลดราคาผมก็ซื้อนั่นแหละ โอ้ย ง่ายๆอ่ะ อืม ใช้สเต็ปเดิมแล้วง่าย ไม่เห็นยากเลย โอ้โห ไม่ไม่ไม่ อืม ได้แพทตินัม เอ้ย platinum shard ละ โอเค เรามีกี่อันแล้ว platinum shard ชื่อยากจัง สี่อันเต็มสิบ ใกล้ครึ่งแล้ว อีกนิดเดียวทุกคนเราจะได้เปิด platinum ticket โดยไม่ใช้เงิน ตอนนี้เหลือแค่ ตอนนี้เหลือแค่สองแคตตามินเองเนี่ย คือถ้า อืม เมื่อกี้ เมื่อกี้จะพูดอะไรนะ อืม อ๋อ เออ คือทุกคนเรื่องไอเรื่องพวกร่าง true form อะ awake awaken ของพวก special อะ ตอนนี้ผมยังไม่ค่อยอยากทำนะ เพราะไม่รู้ดิ ขี้เกียจมัน ขี้เกียจทำอ่ะ เออ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นผม ผมก็จะไว้ทำ เอาไว้ทำคลิปนะครับ ตอนนี้ยังไม่พร้อมประมาณนั้น แล้วครั้งนี้ผมก็ส่งช้าด้วย โอ้ คุณเนี่ยก็เด้งเลย work from home ครับ <laughs> ทำงาน work from home โอเค ด่าน โอ้ แคตตามิน B ทำไมไม่ให้ A อีกอะ โอ้ มาอันสุดท้ายละ อันสุดท้ายละ นี่ นี่จะนี่จะน่า นี่น่าจะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับเนี่ย นี่ ซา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 พูดติดอ่าง ไอ ฮะ ประตูดัง <laughs> ประตูดัง โอเคครับ ปัง เรียบร้อยง่ายๆ จบครับคลิปนี้ อืม แต่ถ้ามีต่อผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะถึงเลเวลสิบ ไม่มีแล้ว ไม่มีละ ไม่มีละ ไปช็อป ไปช็อป ลดไม่ลดค่าอีก ถ้า ถ้าผม ถ้ามันไม่ลดราคาผมก็ไม่เติมนะ เอ้ย ผมก็ไม่ซื้อนะ ตอนนี้ถึงเลเวลแปดแล้ว โอเค ก็ขอบคุณที่มารับชมนะครับ แค่นี้แหละ บาย